ปอนร้อง ให้มุกแล้วมุกร้องให้เอม
โอเคครับผม โดนแน่
เอาตั้งแต่หน้าตาทุกอย่างดนตรีขึ้นคน
แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักไหน
ใช้มือใช้ไม้ได้ลองดูสิ
นิดมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นวัดดูใช่ไหม จนเธอมาเข้าเบอร์โทรเข้าทางแล้วเออ
เข้าทางแล้วเว้ย
อยากบอกจังเลยแค่นี้ เธอ
โทรหา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
จำน น
ฝากไว้กับฉันนะหัวหนึ่งหนึ่งเธอแลกเบอร์โทร
ของเธอ
โอ้โอ้โอ้ ย
ทุกคำหน่อยทุกคำหน่อยทุกคำ
ใจคงขาดวิว
อ๋อ
ดี
จบไป
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี
เอาใจ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อ้าวพอ เป็นไง ปูน เอ้ยเป็นอะไรกับปูนนักหนาเนี่ยเรียกจัง จริงป่ะ ปูนฝังจิตฝังใจกับไอ้ปูนมา ปอน รู้พบเจออะไรดีๆในระหว่างเมื่อกี้บ้าง
โหเยอะ
อะไรไม่นับมุกนะมุกกับมัน
ผมว่าเรื่องนี้มีเงื่อนงำพี่
กรุงกลิ้งกรุงกลิ้งกรุงกลิ้งส่งให้อ่ะ
ไม่ผมว่ารู้สึกเล่นส่งมันถึงนะครับมันไม่ต้องไปเค้น
ใช่แล้วคือ
มันไม่เหนื่อยนะครับเวลาเขาเล่นมันโอ้โหหอบมาก
ใช่ ว่าอาจจะรวมถึงท่าเต้นด้วยแหละแต่หนึ่งอย่าง หมายถึงว่าเราต้องเต้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่หนึ่งอย่างที่มันดีมากเลยคือมันมีจังหวะของการสื่อสารแล้วมันมีความขี้เล่นที่มันนอกเหนือออกมาแล้วมันเป็นจังหวะที่คือพอเราเล่นตามธรรมชาติแล้วอะเล่นตามเสียงที่พูดแบบ เบอร์นี้คือแบบอะไรก็ตามที่พอคุณเล่นแล้วมันได้ใจคนดูหมดเลยเพราะมันแค่พูดตามคำ จริงๆอะเพลงมันแค่พูดตามคำสิ่งนั้นมันกำลังพูดอะไรอยู่แบบว่า ขอนะอ้อนวอนนะให้เธอนะและแล้วคุณเล่นมีจังหวะที่มันอิสระมากๆนะ
โอเคครับ
โอเคนะ
ครับ
เวลาที่เราซ้อมค่ะเด็กๆให้หัดซ้อมแบบนี้ซ้อมตรงกันข้าม ไม่ต้องไปเล่นอย่างลองแค่เนี้ยสื่อสารนี้ให้ได้แล้วเราพอเราไปอยู่บนเวทีเราสามารถที่ยังเล่นเราจะเล่นอะไรก็ได้คือเซอร์ไพรส์ตัวเองอะเซอร์ไพรส์ตัวเองเยอะๆเราจะเดินไปนะอัพเดินไปไอ้แค่แบบแค่นี้มันเซอร์ไพรส์ที่คุณคิดก่อนไหมไม่ได้คิดแต่คุณให้ดนตรีให้เสียงเพลงมันพาคุณไปเองแล้วมันน่ารักอะไรที่คุณให้เซอร์ไพรส์คนดูนะคนดูจำยาว อะไรที่ตั้งแต่งมาก่อน bye